ชอบลูกซ้ำ ประมาณได้ลูกซ้ำลูกซ้ำ อืม ทำมานี่สามไปด้วย อีกตัวตามหลังอีกตัวตัดหน้าเลยอ่ะ สองตัวเลยนะเนี่ย อีกอีกตัวนู้นเห็นป่ะยังติดอยู่เลยนะ อีกตัวตัดหลังอ่ะ ไอตัวทางซ้ายมาขวาเนี่ยเล็กนะ
ครับ
ไอตัวที่กัดเมื่อกี้เล็ก อื้อหือ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ โอ้โห อื้อหือ ลีลาเป็นต่อนะครับ ไม่มีการลอกออกนะครับเต็มที่ เบ็ดก็ไม่มีเงี้ยนะครับ อื้อหือ ลูกเป็นก้อน ไม่ต้องพายนะครับเรือไหลเอง แต่อย่าไหลเลยค่ะ ระวังขา ระวังขา โอเคไปแล้ว ขาขึ้นแล้วขาไม่ต้องพาย โอ้โหมีห้าโลนะครับตอนนี้ แต่น้ำหนักที่สู้นะประสบการณ์ หยุดหยุด stop ก่อนหยุดหยุด
มินนะ
ฮะ
มิน
หลุดไปช่างมันน้องเลย พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะสวิงช้อนเข้าไปมันจะทะลุออกไปจะไม่รู้เลย หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ห้าโลครับ
มีห้ามีห้า มีห้ามีห้า
ครับ
โอ้โห
สวยมากเลยครับ
บิ๊กบัมเบอร์
ครับ ตอนนี้ลูก ลูกอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะปล่อย โอเค
เห็นชัดป่ะ
ชัดครับ
คืนนะครับหากันเจอนะ
คืนคืนสู่ลูกครับ
ไปนะลูก อย่าโกรธกันนะ อ่ะไปบอกเพื่อนมาแล้ว หาน้าแล้วน้าจะปล่อย
ดูที่ดูจะไปจิบที่ลูกไหม
เมื่อกี้หมูป่าร้องเป็นฝูงกันตรงนั้นน่ะ หมูป่าร้องเยอะมาก Action โอเค โอ้โหเนี่ย สายเองนะครับน้องชายผมเองเนี่ยสุดยอด จับอุ้มเลยน้องบรรยายหน่อยเออบรรยายหน่อย
ตัวนี้ตามมาประมาณพักหนึ่งครับ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับ
โอ้โห
ผลสุดท้ายก็สำเร็จจนได้ครับ
จำจำ
<laughs>
เอ๊ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เรานิ่งไว้ไม่เป็นไรมันเลี้ยวซ้ายอยู่ จริงที่ไม่ต้องรอก็ได้นี่หว่า นะ
เหมือนเมื่อกี้เหรอ
ไม่ค่อยเหยื่อดำอยู่แล้วเราเนี่ยพี่เห็นตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ยไปทางซ้าย เลี้ยวขวาโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ ขวาออกขวาอีกแล้ว โอ้โหไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวดอกเดี๋ยว เน้นๆก่อน หลุดวิ่งย้อนนะ ขาดเลย
เสียงอะไรดังปึ๊ดเมื่อกี้
ขาดไอ้นี่ขาด ขาดไม่ขาดแล้ว โดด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  เหยียบโฟกัสได้สวย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก สี่โลสี่โล อืม เอาถึงไหน หาไม่ก่อน อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ งานเข้า แต่ได้นะ เดี๋ยวไม่ปล่อยนะมึง เดี๋ยวต้องถ่ายตอนเช้าด้วยน้องเดี๋ยวแย่
อ่ะ
อีกหนึ่งเทส ใช้สี่ใช้สี่
สุดยอดมากครับ สี่โล
ชุดทำมาหากิน
สวยครับ
อือหือสุดยอด วางไว้ก่อนนี่ล็อกก่อน อือหือ ทุถนอมนะครับเนี่ย ระวังติดนิ้วนะ อือหือ
ห้าโลกว่าตัวนี้ครับ ห้าโลกว่าๆหน่อย
อืม เดี๋ยว
แก่งกระจานของ tonychai ครับ
โอ้โห
วันนี้ เป็นช็อตเด็ดอีกช็อตหนึ่งครับตัวนี้ไซส์ประมาณห้าโลกว่าครับ สวยมาก ตามอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับ
แจมแจม อืมไม่ธรรมดาเองนี่ไม่ธรรมดา
เอาเลยครับ
ไปนะลูก บอกเพื่อนๆนะนะใจดี นะปล่อยทุกตัวเลย
โอเคครับ เสร็จอีกหนึ่งภารกิจ
สุดยอดไปเอกสุดยอด
<laughs> สุดยอดครับ